สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่
เอา พ่อจ๋าจะมุดให้ดู
22 มิถุนายน 2563 นะคะ
พ่อจ๋าจะมุดแข่งไหม
เด็กๆเล่นน้ำกับพ่อจ๋า
เออเอา
หลังเลิก งาน
ไม่ใช่อย่ารอดใต้ไอ้พอแล้วเออ มุดจากนู้นมาทางนี้ดีกว่า
ดู
โอเค
เออ
เอาไปออกแล้วอัน
มุดอะไร
ไหนใครมุดน้ำได้เก่งกว่ากัน
มีทางน้องไง
เฮ้ยทำไมมาไม่ได้ แม่เราหนูจะตัวลอย
ไหน
ไปดูนี่เฮ้ย
ไหนน้องอันมุดดูโอ้นะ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 โอ้โห มีคนเก่งๆเลย
น้องอันอายุ4 ขวบค่ะ พี่ไออายุ6 ขว
มีคนเก่งๆเลย
บ พี่อีฟอายุ9 ขวบแล้วค่ะ
พี่ก้อนั่งไม่ได้พ่อเอกจะนั่งได้เหรอ
ได้ได้
<laughs>
ได้
พ่อแย่งห่วงยางเด็กๆเหรอ
ไม่ได้
เอาพ่อก็นั่งได้
พี่โก้นั่งไม่ได้
นะแล้วมาเล่นโปโลนะ
นี่ที่สระว่ายน้ำพ่อจ๋าฝีมือพ่อจ๋า
อันกับพ่อ
มีบ่อบัวแม่จ๋าด้วย สวยไหมคะ
แม่หนูจะเล่น
นี่ มีอ่างเลี้ยงปลา ไหน
ไปยุด ไปเร็ว แม่ที่ทำให้เอง
โอ้ไม่ต้องอย่างนั้น
<laughs>
ให้โยนหากัน
โอ้โห จะไปได้ไหมนะ โอ้
รถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้ว
รถเดี๋ยวค่ะ
ปีก
ไปหรือเปล่า
อยู่หลังน้องไอ
แม่อีบอก
โอ้ยเฮ้ยโดดอ่ะ
นี่ เห็นไหม
ระวังกัน
ขี่หลังพ่ออีกรอบ โอเคค่ะ
เอานี่หน่อยอันนี้ขอนี่หน่อย ให้มันพาลอยไปไง
โอ้ยเหมือนพี่โก้เลย
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อให้พ่อ
เอาเลย
<laughs>
โอ้สบายจังเลย
เอาอีกรอบอีกรอบกลับมา
ของพี่แฟบอ่ะ
สนุกไหม
เดี๋ยวไปจ๋าซ่อมให้
เล่นให้สนุก
เดี๋ยวก่อน เอาผ้า
โอเค บ๊ายบายก่อน
ที่อะไรเนี่ย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ๋อมันไม่ใช่เชือกสีเขียวไม่อยู่มันอยู่ไหน
เล่นให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อ